ทีหลังโอ้ย
มึงกับพากไว้เหรอ
เวฟเวฟลูกเชียร์ชัก
เออ เดี๋ยวประธานมีโอ
ตังหามันมีหาเลยบ่
ใกล้ใกล้
เอาครับตอนนี้ครับ มีโอครับ ลูกธรรมดาครับเดิมๆครับเจอกับเวฟลูกเชียร์ครับชักแปดไปเลยครับ รุนแรง โซเฟอร์โซเฟอร์
ไปแป๊บนี้แป๊บนี้
ขอท่าขอท่า
การลองแล้วครับ เดี๋ยวจอดจอด
ตัวนั้นเจ้าตัวนั้นเจ้า
ต่อต่อกันต่อกัน
อาจจะมีนะเพิ่มเพิ่มอาจจะมีประธานกันมา
คณะคณะคณะ
อะไรวะ